เหมือนครูสมบูรณ์อ่ะเต็มเต็มเลยจุด จี จี นะมันออกไปขาแค่ขามันก็ติดเลยไอ้บ้านะ ติดแล้วมันได้เขาเรียกว่ามีจุด center gravity ที่มากกว่า มันก็จะตกลงนิ่งๆต่อไปเมื่อเราติดแล้วสิ่งที่เราทำต่อไปคือการ ที่จะผ่อนคลาย อย่าไปต่อต้านมันลมจะผ่านให้มันผ่าน นะครับอย่ากุมมันมันปั๊มก็ผ่อนมัน ผ่อนคลายกับมันและก็การล็อกท่าทางก็คือการทำท่าทางการโดดไว้อย่าเกร็ง อย่าอ่อนจนปวกเปียก ร่างกายภายในแข็งแรงแต่กล้ามเนื้อห้ามเกร็ง ทำท่าให้คงที่ แต่ไม่ใช่เกร็งให้แข็งให้แข็งก็ได้ แข็งแรงแต่ไม่แข็งก็ได้ ทำท่าให้อยู่ในท่าของมัน อย่าเกร็ง เกร็งมันจะปั๊มนะครับปั๊มแล้วมันก็สายล่อนไปทั่วหมุนติ้วติ้วยิ่งยิ่งเกร็งยิ่งหมุนเร็ว ผ่อนคลาย ตั้งแต่เริ่มออกไปเครื่อง อย่ารุนแรง จริงจังเกินไปไม่ได้มันใช้เวลาหนึ่งวิธีปึ๊บเหมือนดอกไม้บาน กับดอกไม้บานไม่ใช่ไม่ใช่ ดอกไม้จะค่อยๆบาน เหมือนตัวเราออกไปเครื่อง ครับการออกท่าทาง ไม่ใช่ จริงจังขนาดนั้นมันก็กระด้างใช้ไม่ได้หรือว่าขี้เกียจ มันก็ไปพลิกสองรอบแล้วนายนายก็จะไป ไม่ทันกินมันต้องออกพอดี นะหนึ่งวินาที ท่าทางไหนก็ได้ให้มาดูเป็นการเต้นรำอ่อนช้อย แล้วเรามันจะติดเองต่อไปเราจะควบคุมได้หมดนะครับ คุยกันไม่ใช่อย่าทบทวนสักชั่วโมงหนึ่งให้เราเข้าใจว่า เราจะต้องทำท่าทางของเราให้ได้ ครูจะใช้ หลักการจิตใจควบคุมร่างกาย อย่าให้ร่างกายอย่าให้ความตื่นตระหนกนะครับความกังวลมาครอบงำเรา เราต้องทำด้วยความสนุกกับมัน เรียนรู้กับมันผ่อนคลายใจนิ่งจิตว่าง การล็อกท่าทางคือทำท่าทางให้คงที่แต่ไม่ใช่แข็งกระด้าง ทำท่าทางแล้วหายใจเบาๆ นะครับไม่ใช่ฟืดฟาดฟืดฟาดเหมือนไถนามาสักสิบไร่นะไม่เอานะ ดังนั้นเราจะใช้พื้นที่ตรงที่เรามีนะครับ บริเวณที่เรามีเนี่ย เรียงเรียงกัน